เพราะฉะนั้นครูจึงไม่ได้ยึดว่ากฐินเงินล้านของครูเป็นของครูไง ครูคิดว่ากฐินของครูเป็นของทุกคน เท่าเทียมกันหมดเลยเป็นของผู้บริหารเป็นของทีมงานนพเก้าทุกคนและเป็นของพี่น้องทุกคนเลยที่มาร่วมแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ร่วมเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วอนุโมทนาสาธุ เขาก็ได้บุญนี้เท่าเราเลย เพราะเราอะส่งบุญนี้แผ่ออกไปทุกคนเชื่อไหมว่าเวลาครูทำบุญเหมือนที่ครูไปทำบุญกับพี่แหม่มวันนี้ค่ะ ทุกครั้งครูจะอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาตลอดเลย ทุกครั้งที่ทำบุญปุ๊บครูจะส่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาก่อนเลยเพราะเรากำลังมาทำบุญในวัดเพราะฉะนั้นค่ะครูจะนั่งอุทิศส่วนกุศลเลยว่าขอบุญที่ข้าพเจ้าชนิตาแดงวิชัยนะคะชื่อเดิมคือวชิราพรชาพุษานะคะแล้วก็บอกมันจะไปเกิดอะไรก็ว่าไปขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงณสถานที่แห่งนี้รวมถึงเทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นภูมินะคะรวมไปถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดบรรพบุรุษของข้าพเจ้ารวมถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาสรรพสัตว์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่งอยู่อ่ะเราอยู่ในสถานที่วัดเราต้องส่งบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางของวัด นะคะให้ดวงวิญญาณให้เจ้าที่เจ้าทางทุกครั้งที่ครูทำแบบนี้ลมจะมาโชยหาครูทั้งๆที่ไม่มีลม ครูสังเกตทุกครั้งเลยทุกคนเวลาครูไปทำบุญที่ไหนก็ตามแล้วครูอาจจะตั้งจิตเนี่ยขนครูจะลุกตลอดเวแบบนี้ค่ะสู้สู้สู้ตลอดหัวถึงเท้าแบบนี้สู้สู้แบบนี้ค่ะ เหมือนดวงจิตท่านรับรู้อ่ะในสิ่งที่ครูพูดนะคะทุกครั้งที่เวลาครูอุทิศบุญที่วัดหรือที่ที่ครูไปทำบุญน่ะ ลมอ่ะจะมาโดนตัวครูตลอดเลยค่ะมันเป็นลมเย็นน่ะทุกคนลมเย็นแล้วครูจะรู้เลยว่าท่านมารับละแบบนี้ค่ะประจำนะคะท่านมารับละ เพราะฉะนั้นครูจึงไม่เคยกลัวกับการทำกฐินนะคะ ถึงแม้จะเป็นเจ้าภาพไม่เป็นเจ้าภาพร่วมไม่ร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิตเราบริสุทธิ์นะคะครูจึงไม่ได้กลัวค่ะทุกคนมีวาระเป็นของตัวเองอย่าไปกลัวเมื่อเรามีโอกาสทุกคนฟังนะปักหมุดไว้เลยเมื่อวันหนึ่งที่เรามีโอกาสให้เราได้เป็นเจ้าภาพกฐินสักครั้งหนึ่ง จะจะเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอปักเอาไว้เลย เพราะอานิสงส์แห่งบุญกฐินใหญ่มากหนึ่งปีมีครั้งเดียวทุกคนไปอ่านดูนะบุญกฐินเนี่ยครูพูดเนี่ยครูขนลุกตลอดเลยเทพเทวดารับรู้บุญกฐินเป็นบุญที่ใหญ่มากทุกคนใหญ่มหาศาลมาก น้อมจิตรับได้นี่คือได้แบบ โอ้โห แล้วบุญนี้ทำเอาไปทำอะไรอ่าบุญกฐินเอาไปทำอะไรทุกคนบุญไม่ใช่เงินที่จะเอาบุญไปขอซื้อความสำเร็จ เอาบุญไปขอซื้อความร่ำรวยเอาบุญไปซื้อรถเอาบุญไปซื้อบ้านไม่ใช่ บุญนะคะจะนำพาเราไปเจอสิ่งที่ดีจะนำพาเราไปเจอครูบาอาจารย์จะนำพาเราไปเจอคนที่ดีจะนำพาเราไปเจองานที่ดีจะนำพาเราไปเจอสิ่งที่พาเราไปในสู่จุดที่ดีแล้วสิ่งที่ดีนั้นแหละจะนำพาความต้องการที่เราอะปรารถนา ปรารถนาต้องการมาสู่เราเราปรารถนาอะไรเราปรารถนาความรวยเราปรารถนาความมั่งคั่งเราปรารถนาความสุขเราปรารถนาการไม่เป็นโรค เราปรารถนาความแข็งแรงเพราะฉะนั้นบุญที่เราแผ่ออกไปอ่ะทุกคนไม่ใช่เงินที่จะไปซื้อมาได้แต่บุญทุกคนคะแต่บุญ จะย้อนกลับเรามามากกว่าสิ่งที่เราอธิษฐานจิตไว้ เพราะฉะนั้นครูถึงอยากให้ทุกคนทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ในบุญนั้นจนครบถ้วนถาวรถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปในบุญบุญนั้นถึงแม้เราไม่ได้ไปร่วมงานงานนั้นแต่จิตเราน้อมอนุโมทนาสาธุด้วยหัวใจของเราอ่ะเหมือนเสมือนว่าเราอ่ะไปอยู่กับเขาทำไมครูชอบดูเวลาคนไปทำบุญสร้างพระอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะน้อมไปว่าเหมือนเราได้บุญด้วยแล้วอธิษฐานจิตเลยนี่คือสิ่งที่ครูทำมาตลอดนะคะทุกคน ดูผลลัพธ์ค่ะ